สวัสดีค่ะ พบกับช่องของเรานะคะ Hello Fun Family สำหรับตอนนี้นะคะ เรากำลังอยู่ที่ทุ่งนานะคะ ซึ่ง วันนี้เราพา คนพิเศษของเรามาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ทำอะไรอ่ะ
อ้าวมันร้อนอ่ะ
มันร้อนแล้วจะทำอะไร
มันร้อนเนี่ย
มันร้อนแล้วจะทำอะไร
จะเอากันต้มมา ร้อนกัน
<laughs> จะทำอะไร จะทำอะไร
จะมันร้อนนะมิน
อะไรคือยังไง
อามิน
ครับอ่ะอ่ะมา
อามินเปิดหน่อย
อ่ะโอเค โอเค
อืม ซื้อฟานอะไรไปเลย โอ้ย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 ร้อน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  ร้อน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  ร้อน ร้อน ร้อนร้อนร้อน
รู้แล้วเดี๋ยวก่อน
ร้อนร้อน ร้อน ร้อน ร้อน
ตอนนี้ทำการประกอบร่มนะคะ ตัวน้อยโขด เป็นอะไร สวัสดีครับก่อน
แล้วก็อยู่ต่อ
สวัสดีครับ
ให้เกิดอยู่
เราพบกับพวกเรา
การต้น
ฮัลโหล
ฟันเป็นบาลี
น้องภูวันนี้น้องภูมาทำอะไร
วันนี้
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้มาทำการต้นเนี่ยคุณย่ากับคุณย่าค่ะ นี่นี่ค่ะ คุณย่าเนี่ยค่ะ คุณย่าค่ะ
คุณย่าค่ะ มาตั้งจำนะเจ้า วันนี้มาตั้งจำ วันนี้ไม่รู้ว่า
เอามา
จะได้ตั้งไหมคะ เพราะว่าเรามีตัวป่วนหนึ่งคน
เฮ้ยอีน่ะ
โอ้ป่ายังบ่บ้วนมาเตี่ย จำมันใหญ่ไป ป้วนเมียงปิลี่บนถ่ายได้อยู่ นี่นะน้ำลงนะ
ร้อนไหมเนี่ย
เอาสิ
ร้อนสิ
โอ้ปะ นั่น
ตัวได้
ว้าวโอ้
อันยังพวกเฮียโฟเฮียโฟขี้ห่อขี้โว้อะไรอย่างเงี้ยนะป่า เนี่ยฝาหอยอยู่นะโอ้ มันไปกินอะ
เอ้ย
ตามตูดหยาดต้อยๆ บ่ฮ้อนกะผู
มัน
ลม
มันไป
อันนี้เรามา น้องภูก็จะจัดการทำการ
อามินไอ้โฟรอดนี่
ยกได้เปล่าภู
กว่าบ่บ้วนมาคำเตี้ย
เอ้ยยกได้เออยกแหละ
ปามบัวมาสักหน่อย
นั่นน่ะบ่บ้วนมาแล้วตัวก็
ปามเข้าอ่ะ
เดี๋ยวก่อนก่อนมันกำลังบ้วนมาน่ะน่ะน่ะเข้าละอย่าเข้าละ
มันจะเข้า เอ๊ะ
เออบ่เข้า
มันยัง ไม่
เดี๋ยวเอามาใหม่ใหม่ใหม่
วันนี้จะได้ปลาเขาค่ะ วันนี้จะได้ปลาไหมคะภู
ได้ปลา
ได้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 เงียบเงียบก่อน
ทำอะไรอ่ะ
อะไร
ทำอะไรอะครับ
ทำไม
<laughs> ตั้งจำจอมเบ็ดดีนะ
จำจำ
ครับมองกล้องหน่อยเร็ว
จำจำครับ
วันนี้จะได้ไหมคิดว่าจะได้ไหมครับปลาเนี่ย
ได้ครับ
ได้นะครับ
พ่อไปไหนแล้ว พ่อโอ้พ่ออยู่นั่น
ปู
ไม่ใช่พ่อ
อ๋อโป ถังน้ำ
โป้ อาพ่อมายืมกะ เอามายืมหน่อยดีกว่า
ระวังมันตกน้ำนะโป้อะ
มีปูนะมีปูนะ
มีปูเหรอไหนนำเสนอหน่อยสิ
ปู
โอ้
ปูใหญ่เลย
ปูอันไหนปูชี้ซิปูอยู่ไหน
ปูอยู่นี่นะ
อ๋อ
ปูมันจะเอาไปคุมเอ้ย
ปิดก่อนปิดก่อน
เดี๋ยวปูจะมาเล่นปูจะมันยัง
ร้อนไหม
ไม่ร้อนดิ
อ่าร้อนเนี่ย
อันนี้
ครับอะไร ไปไหน
คนละเครื่องคนละเครื่อง
คนละครึ่ง <laughs> อ๋อคนล่มคนละครึ่งใช่ไหม อ๋อ โอ้ยร้อนก็ร้อน
คนละเครื่องคนละเครื่อง
<laughs> พูดอะไรอ่ะ อย่าห้องอ่ะ เอิญปูเหรอ
ครับ
อ๋ออย่าบอกให้เอาจำน้อยไปตั้งปุ่นว่ะเขาย้ายโมงบอ
ครับ
ปะ ร้อนนะคะ
ตอน เอ้าวก็จมเบ็ดไง
ทำอะไรอ่ะ จอมเบ็ดที่ไหน เขาเรียกว่าจอมเบ็ดเหรอ ตั้งจ
เร็วเร็วฟันเฟมิลี่ วันนี้ ตอนนี้ก็อยู่ในทุ่งนานะครับ
ำเอออยู่ในนึ่งนานนะคะ
แล้วก็ อยู่ย่านะครับ
เออ อยู่กับใครอีก
วันนี้ อยู่กับอามี่สองคนครับ
เออ หกมดนะภูย่าหกอย่า
ปลาอยู่กองนี่ก็ลึกไปนะ
ตัวกลาง
ป่าเนี่ยแสดงกองนี่แหละ
ตัวการทำ
มีจักตัวจะได้หนักฮะ
ทำโป้หก
เนี่ย ปลากองปลาอยู่นี่ออกแล้วนะ
ภู น้องภู ตัวเนี้ยหกเป็นกอ ตัวเป็นโตดนะ โอ้อ้อยอ้ออ้อย บายบาย <laughs> ตัวป่วนกลับบ้านนะคะ
บ๊ายบาย
บายบาย
ตัวไปปล่อยปลาหมดเลยอ่ะ
ทำโป้หกปล่อยป่าหมดเลย
จะไม่เร็ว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 
บ๊ายบาย
เร็ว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 
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาที่ใหม่นะคะ หลังจากที่พาน้องภูอ่าส่งกลับบ้านนะคะ <laughs> มันร้อนมากเลย ให้น้องภูกลับบ้านค่ะ อันนี้เรามาที่ใหม่นั่นเอง
เราจะลองที่นี่กันเนาะ
อันนี้เรามาตั้งที่นี่นะคะ ดูว่าจะได้ปลาหรือเปล่า ทุกคนดูความแบบสะพาน อันนี้แม่กำลัง แม่ยังอย่างนะ ไม่กล้าเดินแรงอ่ะ
มาเตอะมันจะล่ม
<laughs> กลัวมัน
ขาออกซะ
ห่ม
อืมรอยมันได้
ประกอบจำ
นี่ไหนลองพอค่ะ
ทำการประกอบ
เดี๋ยวมาดูกัน
จะได้หรือเปล่า
ถ้าได้ก็ไปเอาอัน เอาที่ใส่
อืม
อ๋อไม่ได้ มาแลกทรายนะคะ
อันนี้คือตีที่สองแล้วนะตีเขามา
อืม ได้ได้กลับกลับอะค่ะ
<laughs> ดูหน้าตาแบบ ทอดแท้เนาะ <laughs>
ถ้าได้แล้วเราก็กลับแล้วนะเพราะน้ำแห้งมากเลย
แต่ว่าตั้งหมวนกันเลย
เมื่อวานนี่ถูกกันพั่วพั่วเลยอ่ะ ถูกอย่างเงี้ย
เออได้นะ อะไรอ่ะ
ปลาซิว เอาโป้งไป
ขอดูหน่อย
มาโป้มันมาค่ะ
อุ้ยแมวกระเด็นออกมาแล้ว ปลามันกระเด็นออกเมื่อกี้นะคะ เราจะแอบ ได้ เดิน เก็บเลย
ดูอยู่แต่หนึ่งมาก แต่เหมือนแต่ว่าไม่เก่งหูเก่งจำ
ย้ายที่นะคะ รอบที่สาม ใครบอกว่าการตั้งจำเนี่ยต้องอยู่กับตีนะ ย่ายทุก
เดี๋ยวเดี๋ยวร้องพอกัน
ทางนู้นไม่ได้ทางนี้ก็ต้องได้ อ่าไปอีกที่หนึ่งนะคะ และนี่คือการเดินทางสู่อันตรายสู่มหันตภัยแล้วลาย <laughs> ไม่ต้องพูดมากอีก ตามไปตามไป ไปอีกที่หนึ่ง let's go และนี่คือสถานที่ต่อมา
พอก่อน
<laughs> แต่แม่นั้น
จำจำจำเงียบก่อนเดี๋ยวเอาลองตั้งก่อนซิวมัน ซิวอยู่ข้างในเงียบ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  พอกัน ย้อหัวย้อหาง
มีความพยายามมากนะคะเปลี่ยนมาหลายที่มากนะคะ เริ่มทำการประกอบ หลังจากประกอบเรียบร้อยแล้ว ยก <laughs> บ่ได้
มันตื้นอ่ะ
อ่ะ ย้ายที่อีกที่หนึ่ง
มันตื้นอ่ะ นิ้วน้อยเหมา ตัวน้อย
อ่ะตัวตัวเล็กจะไม่เอานะคะจะเอาตัวใหญ่ๆ อ่ะไปอีกอ่ะตามติดชีวิตแม่นี่แหละ ชีวิต
ตั้งนี่ไปออกพุ่นข้างพุ่นออกเพ่
ตั้งนี่ออกปุ่นตั้งปุ่นออกเพ่อ่ะ
แล้วก็สวกจำด้วยนี่นี่กันกระเด็นไปเสีย
จะไปไหนคะ
กลับบ้าน
<laughs> กลับบ้าน โอเคค่ะ กลับบ้านนะคะ
มาสวกจำดีๆกัน ตั้งจำมาได้ค่ะ
เรามาบุกสวนใครเนี่ย
เนี่ยทุเรียนปลาเผาลุงยักษ์
แม่บอกว่าไทย
เนี่ยต้นทุเรียน
แม่พามาดูอะไรเนี่ย
เนี่ยบ้านป้าเนี่ยถ่ายเลยเนี่ยนะเข้าไปเลยเนี่ย เรียนเบลเลอร์เบล่าเลยเนี่ย
ทุเรียน เรามา
ทางภาคเหนือก็ปลูกทุเรียนได้กินนะคะ
ดู ทุเรียนบ้าน บ้านครูสีเทานะคะบ้านป้าเทา
บ้านภูสีเถาบ้านปลาเถา
ทุเรียน
ญาติพี่น้อง โอ้โห
โอ้
ลูกเล็กๆหล่นเนี่ย
คนตั้งจำมาได้ก็มาดูทุเรียนเอาหน่อยต่อ
ต้นนี้หล่น
อันนี้ต้นทุเรียนเลยกันนี่
อ่านี่ทุเรียน
แต่มันยังไม่ใหญ่เนาะ
แต่มันไม่โต
ไม่โตเลยทุเรียน
อืมเห็นไหมลูกนี่ใหญ่
อันนี้ใกล้สุด แต่มันยังไม่โตอ่ะ โอ๊ยหนาม เจ็บ
นี่แหละ
อืมไม่ใช่สวนเรานะคะ อย่าเข้าใจผิดนะ ไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่ของเรานะคะ ของป้า
ของเขา ของป้า
ของป้าเทานะคะ ลุงหยัด
อ๋อ
แอบมาถ่ายทุเรียนป้าเทาโอ้โห ลูกดกมากน่ะเยอะแยะเลยลูกนั้นจะมากินกันไปกล้อง ทางภาคเหนือก็กินทุเรียนนะทุเรียนได้กินนะเนี่ย ดูดินี่
โอ้อันนี้เยอะเลยอะทุกคน
อืม
โอเคนะคะ
ใช่ทางภาคเหนือก็ได้ปลูกทุเรียนได้กินนะเนี่ย
พอหอมปากหอมคอ แค่มาดูก็ชื่นใจแล้วใช่ไหม
จาก ใช่ได้ดูก็ชื่นใจแล้ว ของลุงหยัดป้าเทา ต้นมังคุด
ต้นอะไรนะ
มังคุด
ต้นมังคุด ทำไมไม่เป็นสีเขียวออกมันยังบอกออกเป็นไอ้นี่จ้ะ
ยังบัดแก่เตี่ยมันซุกแต่เตี่ยนี่มัน แม่นของมันเลย
ต้นมังคุดนะทุกคน
คนดูทางภาคเหนือนี่นะได้ถ่ายคลิป บ้านของป้าลุงหยัดป้าเทาโอเคกลับบ้าน
ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คนเฟล คนเฟล